เพราะเขาบังคับให้คําว่า H&M ศูนย์หายไปจากสโตร์ทั้งหลายไปถ่ายเจอ H&M เนี่ยปิดป้ายตัวเองไปถ่ายเชอว่าหน้าห้างปกตที่หน้าห้างจะมีป้ายแต่ละยี่ห้อแบบสูงๆใช่ไหมฮะเพื่อให้รู้ว่าห้างนี้มีอะไรบ้างก็ถูกถอนอันนั้นคือถอดออกเลยนะฮะแต่ยังหน้าห้างยังถอดไม่ออกก็ปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาถอดเขาไม่ได้ถอดเอง H&M ไม่ได้จําใจที่จะออกเองแต่โดนบังคับโดยห้างห้างบังคับให้ H&M เนี่ยออกซึ่งตามปกติแล้วมันไม่สมควรใู่ไหมเพราะสัญญาย,ยังไม่สิ้นสุด สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกันในเวลาที่ไม่แน่นอนในช่อง s ิสเ e มนี้เรื่องนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะคนเข้าใจผิดกันเยอะมากในจีนก็แทบจะทั้งประเทศก็ต้องเข้าใจผิดอยู่แล้วเพราะว่ารัฐบาลจีนคุมสื่อทั้งประเทศคอยปั่นหัวคอยฝังหัวไม่มีสื่อไหนหลุดลอดได้นะสื่อไหนกล้าพูดความจริงก็เดียมงานเข้าได้เลยประชาชนหลายคนก็รู้ความจริงแต่ก็พูดมากไม่ได้อยู่ดีแต่ที่น่าเป็นห่วงคือประเทศไทย คนไทยก็เข้าใจผิดกันถือว่าเยอะพอสมควรหลายหลายคนไปคอมเมนต์ออกแนวมันเหมือนเป็นคนเข้าใจผิดซึ่งผมก็ต้องออกมาบอกความจริงออกมาที่บายความจริงว่าเป็นยังไงเพราะเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปบางคนก็ไปดูแต่สื่อพวกบล็อกเกอร์จีนจ้างทั้งหลายเนี่ยก็ยิ่งเกิดความเข้าใจผิดพวกนี้ก็ถูกสร้างมาเพื่อใส่ร้าย,ายตะวันตกใส่ร้ายอเมริกาใส่ร้ายประเทศนู้นประเทศนี้แล้วก็คอยพูดในจีนเนี่ยคือพระเอกคือคนดีที่สุดเหมือนที่รัฐบาลจีนทํากับคนจีนนี่แหละทำให้คนจีนเข้าใจแบบนั้น ซึ่งผมไม่อยากให้คนไทยเป็นแบบนั้นทั้งหมดนี้มีที่มาที่ไปเรื่องนี้เนี่ยก็คือเรื่องของคนจีนแห่แบรนด์ยี่ห้อ H&M จุดเริ่มต้นก็คือการที่ H&M เนี่ยบอกว่าจะไม่ใช้ฝ้ายสินเจียงเหตุผลก็คือการที่สินเจียงเนี่ยมีการใช้แรงงานอย่างทารุณหรือว่าใช้แรงงานเยี่ยงทาสโดยที่แรงงานเหล่านั้นไม่ได้ยินยอมซึ่งมันมีหลักฐานเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะ เกิืนกันสักเล็กน้อยซินเจียงเนี่ยหรือที่เรารู้จักกันในนามซินเจียงอุยกูเป็นแหล่งที่เรียกว่าผลิตฝ้ายใหญ่ที่สุดในจีนแล้วก็สัดส่วนการผลิตฝ้ายก็คือ1ใน5ของโลกนะฮะ เป็นจานวนเยอะมหาศาลพอสมควรแล้วก็รายได้เป็นกอบเป็นกำก็เข้ารัฐบาลจีนเพราะแน่นอนรัฐบาลจีนต้องคุมธุรกิจนี้เป็นแหล่งที่ใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งที่แบรนด์ใหญ่ๆยี่ห้อใหญ่ๆเนี่ยไปนํามาผลิตเสื้อผ้าผลิตรองเท้าผลิตสินต่างๆเนี่ยเอามาขายทั้งการส่งออกทั้งการขายในประเทศจีนและยี่ห้อ H&M เนี่ยเป็นยี่ห้อสัญชาติสวีเดนไม่ใช่อเมริกานะสัญชาติสวีเดนในยุโรปนั่นเองแล้วเขาก็ประกาศบอกว่าตัวเองจะไม่ใช้ฝ้ายซินเจียงเหตุผลก็เพราะว่ามีการใช้แรงงานอย่างทารุณอย่างลําบากโดย่แังงานไม่ยินยอมโดยก็ มีเอกาสารมีอะไรมากมายที่ผัวออกมาทําให้เขาเข้าใจแบบนั้นและเรื่องนี้เนี่ยจริง,รงๆเขาประกาศมานานแล้วนะประกาศตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่อยู่ๆทำไมมันมีข้อสงสัยคือทำไมอยู่ๆคนจีนถึงมาแบนทำไมอยู่รัฐบาลจีนถึงพึ่งไปฝังหัวเหตุผลมันก็คือเพราะว่าเขาเจอปีที่แล้วทีนี้รัฐบาลจีนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะไม่มีวิธีการปกปิดตัวเองไม่มีวิธีการแก้ก็หลักฐานมันชัดเจน มันก็เลยต้องผ่านเวลามาหลายเดือนเขาถึงจะใช้เวลาสร้างเราจะเห็นว่าคลิปล่าสุดที่เขามาเปิดเนี่ยก็คือคลิปที่มีรถไถพวกแบบผ้าฝ้ายต้นฝ้ายเนี่ยทั้งหลายก็คือเป็นเครื่องจักรนั่นแหละเขากาลังจะอ้างว่าเนี่ยเราไม่มีการใช้แรงงานอย่างทารุณเห็นไหมเราเอามีรถมีเครื่องจักรมีอะไรพร้อมไม่ได้ใช้แรงงานนะ แรงงานเดี๋ยวนี้น้อยมากแต่คําถามคือทําไมไม่โชว์ตั้งแต่แรกทาไมถึงมาโชว์ตอนนี้ทําไมถึงมาแบนตอนนี้เขาเริ่มไม่พอใจกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถ้าย้อนกลับไปต้นปีที่แล้วหรือกลางปีที่แล้วสหรัฐก็เริ่มประกาศแล้วนะว่าซินเจียงมีการใช้งานแรงงานอย่างทารุณแล้วก็มีเอกสารมีหลักฐานแต่โอเคตอนนั้นสภาของสหรัฐเองก็พยายามจะบอกบอกว่าเนี่ยคุณต้องไปตรวจให้มันแน่ใจก่อนให้มันชัวร์ร้อเ็น์แต่ใช่อันนี้ก็ถือว่าชัวร์ระดับหนึ่งแล้วมีเอกสารแต่ขอให้รัดกุมกว่านี้แต่น่นนนอ ตอนนั้นชั้มก็เปิดออกมาเหมือนกันชั้มก็พยายามจะบอกว่าจีนนะ่ยมีการใช้แบบนั้นแบบนี้ตอนนั้นก็มีสงครามการค้ามีความไม่พอใจไม่ลงรอยระหว่างกันอยู่แล้วนั่นแหละฮะรวมถึงสมาคมการค้าของอเมริกาก็เปิดแล้วก็ทางไนกี้ก็เหมือนกันจริงๆไม่ใช่แค่ h m นะไนกะี้ก็ออกมาประกาศเหมือนกันให้แบรนด์ต่างๆยี่ห้อต่างๆเนี่ยช่วยกันอย่าใช้ฝ้ายจากซินเจียงเพราะมีการใช้งานอย่างทารุณน,นั่นก็คือเหตุผลว่าทําไมถึงต้องมาแบนกันตอนนี้นี่คือข้อสงสัยได้ชัดเจนแล้วว่า เพราะจีนกําลังสร้างฮะสร้างภาพบางอย่างกําลังทําให้เกิดความเข้าใจนี้แบบหนึง่งตอนนั้นประชาชนไม่ได้รู้คึ้นเห็นไหมอยู่ๆประชาชนมารู้คึ้นก็เพราะภาพนี้ไงฮะจีนไปสร้างเป็นแบบภาพยนตร์อะไรแบบนั้นให้ดูแบบหรูหราให้ดูอุย้ยดูดีมากเราไม่ได้ใช้แรงงานจริงแล้วก็ฝังให้ประชาชนรู้ว่าตะวันตกกันแกล้งนะซึ่งในบทเรียนจีนจริงๆนะ่ะประเทศจีนบทเรียนจีนพยายามจะฝังหัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าตะวันตกกันแกลงทั้งสื่อเหมือนกันข่าวเราก็จะเห็นโอ้โหมีภาพ ผมไม่รู้นะผมไม่เคยหาภาพนี้เจอในโลกอินเทอร์เน็ตไหนๆเลยแต่ผมกลับเจอในประเทศจีนนั่งดูทีวีเจอซะงั้นมาเหมือนปิดอยู่ในวงแคบไม่ให้ใครข้างนอกรู้แล้วก็ใส่รายให้คนในประเทศรู้แค่นั้นภาพนั้นผมไม่อยากอธิบายมันดูแบบ ลำบากดูทรมานอยู่ก็ทานซารัดไปอิรักอะไรที่เขาชอบพูดกันพวกบล็อกเกอร์จีนจ้านชอบใช้กันแะละก็คือคําเดียวกันเด้ทีนี้การแบนเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนก็คือรัฐบาลจีนก็ออกมาใช้สื่อใช้ดาราทั้งหลายออกมาเปิดใช้สื่อเปิดก็คือเปิดภาพว่าเนี่ยเขาใช้เครื่องจักรอย่างดีแล้วสื่อที่เป็นนักข่าวเนี่ยก็ดันต้องประกาศตัวเองด้วยนะว่าเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็พูดออกมาชัดๆเลยว่าการที่ตะวันตกการที่แบนเหล่านี้เนี่ยร่วมมือกับตะวันตกเพื่อมาทําจีนทําร้ายจีนเพราะว่าอิจฉาจีน เห็นจีนได้ดีหน่อยไม่ได้เห็นจีนไปไกลหน่อยอิจฉาเกิดความอยากสกัดจีนเหมือนกับก่อนหน้านั้นน่ะหัวเว่ยก็เหมือนกันอะไรแบบนั้นซึ่งมีประเด็นต่อไปอเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วตามมาก็คือการใช้ดาราดาราทั้งหลายเนี่ยก็แทนที่จะพูดมากก็ใช้สัญญาโชว์เลยฮะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันฉันคนนี้จะยกเลิกการร่วมมือกับ h m อีกคนหนึ่งฉันคนนี้ยกเลิกการร่วมมือกับ Ni ก e อะไรแบบนั้นประกาศออกมาเยอะมาก ซึ่งมันเป็นความผิดปกติมากเพราะว่านักข่าวจากเดิมที่ไม่เคยเป็นแบบนี้ก็กลายเป็นแบบนี้เฉยเลยทั้งที่นักข่าวแทนที่จะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองในการเสนอข่าวหรือแสดงความเป็นกลางหรืออะไรก็ตามไม่นักข่าวต้องทําแบบนี้ส่วนหนึ่งโดนบังคับแน่นอนให้ทําแบบนี้เพราะว่าต้องแบบรัฐบาลจีนต้องใหญ่ที่สุดท่านคอมมิวนิสต์จนีนต้องใหญ่ที่สุดท่านประธานเทมี่ดีสีจิ้นผิงเนี่ยต้องใหญ่เขาสอนให้เขาลบพักเป็นหลักนะประเทศ ก็ค่อยว่ากันประเทศเหมือนเป็นตัวพ่วงเพื่อให้เกิดใจสู้เฉยๆแค่นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องมันก็ลามไปเรื่อยๆดาราทุกคนต้องทําตามบางคนอาจจะทําด้วยตัวเองจริงๆก็ได้นะะักข่าวบางคนอาจจะทําด้วยตัวเองแต่แน่นอนทําเพื่อหวังผลฮะมันต้องมีผลที่ตามมาก็คืออย่างในจีนก็คือใครเนี่ยแสดงความซื่อสัตย์ได้มากสุดคนนั้นชนะแล้วเขาก็นําเรื่องผ้าฝ้ายซินเจียงเนี่ยมาผูกกับชาติผ้าฝ้ายซินเจียงคือชาติคนที่แบบไม่แบนเนี่ยคือไม่รักชาติละถ้าใครที่ร่วมกันแบนก็ถือว่ารักชาติ หลักการมันก็คือเหมือนแบบคนใหญ่ที่สุดในประเทศอ่ะคุณต้องเชียร์แล้วใครกล้าไปทําร้ายคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนี่ยคุณจะไปทําอะไรมันก็ได้ทํายิ่งแรงยิ่งดูแบบมีความชอบธรรมมากขึ้นอะไรแบบนั้นนั่นคือหลักการที่จีนพยายามจะใช้และแน่นอนพอสื่อกับดาราร่วมกันทําแบบนี้มันก็เกิดแรงกระเพื่อมมหาศาลดาราดังๆทําแบบนี้ผู้ติด,ดตามเยอะมากสื่อที่มีคนคอยดูทีวีตลอดเนี่ยประชาชนเชื่อแล้วก็โจงกับตั้งแต่เด็กที่ถูกฝังหัวมาตอนเด็กผมก็เรียนที่จีนผมรู้ดีว่าเขาสอนอะไร ก็ถูกฝังมาฝังทั้งเรื่องญี่ปุ่นทั้งเรื่องตะวันตกซึ่งญี่ปุ่นผมเข้าใจว่ามันเป็นจริงแต่ตะวันตกมันเกินไปนะเหมือนเหมือนเขาอิจฉาตะวันตกซะมากกว่าที่ตะวันตกจะอิจฉาเขาแล้วตะวันตกประเทศเปิดเขาสอนอะไรเขาเปิดเผยอะไรคุณจะรู้หมดแต่จีนไม่มีฮะอะไรแบบนั้นทีนี้มันก็ส่งแรงกระเพื่อมต่อประชาชนนั่นแหละประชาชนก็แหงกันออกแบรนด์แบรนด์หนักมากซึ่งในนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแบรนด์ยี่ห้อ h m เนี่ยโดนหนักที่สุดะฮะทั้งที่อย่างที่ผมบอกไนกี้ก็ประกาศแล้วไนกี้ประกาศแบบจริงจังมีเอกสารมมีีอะะไรคบแล้ววกก็ยยยาาเหดน แล้วก็ประกาศทั้งแบบฉบับย่อแล้วก็ประกาศฉบับเต็มฉบับยาวซึ่งไนกีไม่โดนถ้าเราไปดู H&M m เนี่ยโดนหนักโดนหนักถึงขั้นไหนหรู้ไหมโดนหนักถึงขั้นโดนถอนออกจากห้างสรรพสินค้าโดนถอนออกจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ถ้าคุณไปเสิร์ชในเถาเปาเสิร์ชในจิงตงหรือ J จดีเนี่ย คุณก็จะไม่เจอในเทียนเมาหรือทีมอเนี่ยคุณก็จะไม่เจอเหมือนกันเพราะเขาบังคับให้คําว่า H a M สูนย์หายไปจากโต re ทั้งหลายแล้วอย่างห้างสปปรรพสินค้าเนี่ยที่โดนเอาออกคือ H a M ไม่ได้ถอนออกเองไม่ได้ออกเองนะถ้าเราไปเจอเนี่ยคลิปที่คนจีนเขาถ่ายกันไปถ่ายเจอ H a M เนี่ยปิดป้ายตัวเองไปถ่ายเชอว่าแบบหน้าห้างปกติหน้าห้างจะมีป้ายแต่ละยี่ห้อแบบสูงๆใช่ไหมฮะเพื่อให้รู้ว่าห้างนี้มีอะไรบ้างก็ถูกถอนอันนั้นคือถอดออกเลยนะฮะแต่อย่างหน้าห้างยังถอไม่ออกก็ปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่ออยมาถด เขาไม่ได้ถอดเอง h m ไม่ได้จำใจที่จะออกเองแต่โดนบังคับโดยห้างห้างบังคับให้ H m นเนี่ยออกซึ่งตามปกติแล้วมันไม่สมควรถูกไหมเพราะสัญญายังไม่สิ้นสุดข้อตกลงระหว่างกันเนี่ยอาจจะครบหนึ่งปีแล้วค่อยออกแต่อันนี้แบบบังคับได้เลยทั้งที่ถ้าอยู่ในไทยก็คงผิดไปแล้วคุณมีความผิดคุณบังคับก็ออกได้ังเขายังทําการค้าไม่เสร็จแล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงต่อการค้าขายของเขาไม่สนห้างทําเลยทีนี้ถามว่าห้างทําเองหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่แน่นอนนะต้องมีรัฐบบบาลจจีีนนเเ้อองหงอกรรคุมมดะะไไแพพยิป ส่วนหนึ่งถ้าห้างไม่ทําห้างก็จะเป็นพวกทอยศชาติอีกส่วนหนึ่งก็คือนั่นแหละรัฐบาลจีนต้องสั่งมาถ้าคุณไม่ทําตามรองงานเข้าได้เลยเพราะฉะนั้นก็โดนหนัก H&M น่าสงสารสุดฮะโดนถอนทั้งหมดแม้กระทั่งไปตู้แม p ซซึ่งอย่างเหมือนเราเราใช้ Google Maps อันนั้นไปตู้แม s ก็คือแผนที่โดนถอนออกเหมือนกันคุณจะเสริร์ชคำว่า H&M คุณจะไม่เจออะไรเลยโดนบล็อกคํานี้ไปเลยแม้กระทั่ง App Store เหมือนกัน ของเราก็ใช้ App Store แบบ Apple Play Store แบบ Google อันนี้ก็คือ App Store ของจีนจีนควบคุมได้ทั้งหมดนั่นแหละก็บังคับให้สูายายวิกันแอบปบที่เกี่ยวกับ Nike เกี่ยวกับ H M I ทั้งหลายก็ต้องถอนออกไปอะไรแบบนั้นตามมาด้วยการใช้กระทรวงการต่างประเทศนะฮะมีแบบโคโสุกกระทรวงการต่างประเทศจีนนี่ออกมาประกาศพูดในแนวเดียวกันนะักข่าวเด ก็คือแบบตะวันตก่ยอิจฉาเราเห็นเราใหญ่ไม่ได้เห็นเราดีไม่ได้รวมถึงเขามีการไปซ้ําคำหนึ่งที่ดูเหมือนจะเจ็บปวดก็คือคําพูดจีนๆก็คือการที่แบบว่าคุณเนี่ยมากินข้าวชามบ้านเราแต่คุณจะทุบข้าวชามบ้านเราอะไรแบบนั้นนี่คือสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศพูดออกมาแต่ความเป็นจริงแล้วคํานี้เนี่ยคนไทยก็แย้งเขาได้คํานี้ตะวันตกอเมริกาก็แย้งเขาได้นะฮะแย้งได้ยังไงจีนเนี่ยทุบข้าวชามของคนอื่นเหมือนกันอย่าง YouTube Google i n s t a ก r a m f a c e b o ท k t w i t t e r อีกเยอะแยะมากมายแบรนด์ของตะวันตกยี่ห้อตะวันตกที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยโดนแบรนด์จากจีนฮนะโดนบล็อกจากจีนไม่ให้เข้าถึงได้ทีนี้เกิดอะไรขึ้นคนจีนทั้งหลายเนี่ยมุด VPN มาอัพคลิปวิดีโอตรงนี้แสดงให้เห็นได้ชัดว่าคนจีนหาตังจากตรงนี้ได้หาตังจาก Facebook ได้โพสต์นูน่นโพสต์นี่แต่รัฐบาลจีนกลับไม่บล็อกเอาเงินเข้าประเทศแต่ถึงเวลาพอเขาจะไปในประเทศบล็อกเขาแต่คนจีนมุด VPN ได้ทั้งที่อ้าวรัฐบาลเคยบอกว่า VPN ผิผดกฎหมายไม่ใช่หรอ อ๋อจะผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อแบบคุณไปโพสอ,อะไรไม่ดีรัฐบาลอะไรอย่างนั้นนี่คือความหมายของเขาแน่นอนแต่ถ้าคุณสามารถหาเงินเข้าไปในประเทศได้จบทําอะไรก็ทําไปอะไรประมาณนี้คือการทุบหม้อข้าวคนอื่นไม่ใช่หรอผมยังไม่เคยเห็นตะวันตกมาพูดคํานี้นะว่าแบบทุบหม้อข้าวอย่างของไทยเหมือนกันนะฮะพอไทยปลูกสวนยางได้ดีก็ไปปลูกพอไทยปลูกทุเรียนได้ดีก็เอาไปปลูกอันนั้นผมก็เคยทาเป็นคลิปวิดีโออธิบายให้ชัดเจนนะฮะชาวสวนลําบากสวนยางลาบากหนักมากนะราคาลูกมหาศาลเพราะว่าจีนไปปลูกที่แบบ มหาศาลแล้วปลูกที่จีนไม่ได้รู้ไหมใช้วิธีไหนไปปลูกที่ลาวไปเช่าที่ไปหาพื้นที่ที่ลาวปลูกหาพื้นที่ที่พมา่าปลูกเพื่อมาแข่งกับไทยแล้วโอ้โหราคามันลุ่งแบบลงเหวทั้งที่ตอนนั้นชาวสวนตายได้ดีกันมากก็มาทําให้มันลงเหวแบบนี้รวมถึงทุเรียนฮนะทุเรียนก็ผมเคยอธิบายแล้วเรื่องของการใช้วิธีการบล็อกไม่ให้ทุเรียนนาเข้าไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็พยายามจะวิจัยประปูกคือสภาพอากาศของจีนไม่ค่อยเหมาะก็ยังมีความพยายามที่จะปลูก อะไรแบบนั้นนี่คือวิธีแบบจนะีนฮะทีนี้ถามว่าใครทุบหมอ้อเข้าคุณแล้วแบรนด์ทั้งหลายยี่ห้อทั้งหลายเหล่านี้นะที่ไปเอาไฟจากจีนเขาก็ทําส่งออกด้วยนะเอาเงินเข้าจีนเหมือนกันแล้วจีนก็ไปทุบหมอ้อเข้าคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้คําพูดหลายๆอย่างมันเหมือนไปย้อนกลับไปที่จนะีนอะทีนี้ย,ออย้อนที่บอกไปเขานําคําเหล่านี้มาผูกกับความรักชาตินําเรื่องเหล่านี้ผูกกับความรักชาติถ้าใครไม่ทําแบบนี้คือทรยศชาติคือไม่รักชาติแล้วก็ต้องโดนกดดันหนักๆน,นะฮะถ้าย้อนกลับไปได้เรื่องของความรรรรัักกชาาาติเเเจจะจํื่องณีววได้ ขวาวเหยที่เราเรียกกันทนไทยเรียกกันว่าขวาวเหยขวาวเวยอะไรเงี้ยขวาวเวยเออตอนนั้นอ่ะจีนก็ใช้ประชากรเป็นเครื่องมือเหมือนกันประชากรจีนมีมูลค่ามากมหาศาลนะพันกว่าล้านคนพันสี่ร้อยกว่าล้านคนซึ่งเป็นจํานวนที่แบบต่อรองได้มหาศาลเลยนะถ้าใครจะไปทําธุรกิจจีนนี่คือเขามีประชากรต่อรองมานละวันนี้ประชากรมหาศาลอยู่แล้วสบายนี่คือสิ่งที่จีนได้เปรียบคือประชากรแค่นั้นไม่ได้มีได้เปรียบเรื่องเทคโนโลยีหรือความเก่งไม่มีฮะ ได้ปรีบอย่างเดียวก็คือประชากรเขาเยอะทําให้เนี่ยพวกแบรนด์ต่างๆเยอะต่างๆต้องยอมรับต้องทําตามแต่ตอนนั้นโอเคแหละ Google ก็ไม่อยากทําตามเพราะมองว่ามันเผด็จการเกินไป Google ก็โดนบล็อกแต่น่นอนส่วนหนึ่งที่บล็อก Google ก็เพราะว่า Google จะหาอะไรได้เยอะไงเขาก็ก๊อปก o o g l e ไปทําเรียนแบบก็คือที่เขามีก็คือไปตู้อะไรแบบนั้นนั่นแหละ ใช้ประชากรเยอะจํานวนมหาศาลนี้เป็นเครื่องต่อรองตอนนั้นก็คือกรณีของขาวาเวยที่อยู่ในสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาตอนนั้นมีปัญหาก็คือสหรัฐก็เห็นว่านางมุ่งหวันโจที่ก็เป็นลูกสาวของเจ้าของนั่นแหละเขาก็ไปแอบ,บขายของให้กับอิหร่านซึ่งเป็นประเทศที่สหรัฐสั่งคว่ำบาตซึ่งถ้าคว่ำบาตรแล้วตามสัญญาแล้วไม่ควรไปทําการค้า มันก็ตามกฎหมายสหรัฐระบุไว้ชัดเจนไม่ใช่ว่าสหรัฐพูดไปเรื่อยหรือว่าอยู่ๆจะมาบอกว่าไม่ให้ครบคนนู้นไม่ใช่มันต้องมีกฎก่อนแล้วประเทศนั้นต้องทําผิดก่อนอิหร่านก็มีการะทาความผิดอยู่แล้วมันก็ชัดเจนอิรักแต่ก่อนก็ทําความผิดคือหลายๆคนก็ชอบอ้างอิรักเหมือนกันไว้ผมก็อธิบายอยู่ะนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าให้ข้มบางซึ่งอิหร่านก็ลำบากนะฮะการข้มบางทําทำให้อิหร่านพยายามหาชาติอื่นเป็นพันธมิตรโดยเฉพาะจีนกับรัเสเซียสองประเทศนี้ เรื่องจีนลรัสเซียก็ชอบนะชอบเข้าหาประเทศที่แบบโดนค้อบัตคเพราะว่าได้ได้แบบกําไรมหาศาลจากพวกนี้ใช้แบบเหมือนเหมือนเบื้องหลังลับๆบแอบๆดำๆม,ม,มืดๆอะไรประมาณน,น,นี้คือสิ่งที่จีนชอบทํารัสเซียก็ชอบแบบนั้นเหมือนกันต่อให้ประเทศนั้นชั่วร้ายแค่ไหนก็จะเข้าคบเพื่อเอาผลประโยชน์อะไรแบบนั้นซึ่งประเทศเหล่าลนั้นที่โดนวามบังคก็ต้องยอมอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่มีทางออกแล้วโดนวามบางแล้วหลังจากนั้นตามมาเนี่ยนางมุ่งหวานโจก็โดนทางการแคนาดาจับตัวไปแล้วสหรัฐบอกว่าต้องการส่งนักโทษ ข้ามประเทศมาอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วแคนาดาสหรัฐอเมริกาก็ติดกันเลยใช่ไหมฮะอะไรประมาณนั้นตอนนั้นจีนก็แบบทาท่าทีเดือดแล้วเหมือนเดิมฮะอีหลอบเดิมก็คือใช้ประชากรเป็นเครื่องมือทําให้ประชาชนเกิดแรงฮึดสู้ตอนนั้นอยู่ๆก็เกิดแรงกระเพื่อมขึ้นมาบอกว่าต้องแบน Apple ให้ร่วมกันแบนบริษัท Apple เพราะว่าเนี่ยเป็นของอเมริกาทั้งที่ Apple ไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะมันจะต่างกับก,บกรณี H&M H&M เขาประกาศเองว่าจะไม่ใช้แต่ Apple ไม่เคยประกาศอะไรเลย Apple ทําทำตามกฎหมายของจีนฮะ จีนให้ Apple ถอนอะไรออกจากสตูแอปสตูเนี่ยแอปเปิลถอนนะแอปเปิลไม่เคยแบบต้องทำแอปเปิลถึงได้อยู่ได้นะถึงได้ทําธุรกิจในจีนได้แต่สุดท้ายก็ยังโดนแบนซึ่งตอนนั้นจีนก็ใช้โฆษณาชวนเชื่อเหมือนเดิมก็คือรักชาติเท่ากับใช้หัวเว่ยใช้หัวเว่ยเท่ากับคนรักชาติทีนี้ถ้าคนไม่ใช้หัวเว่ยก็คือไม่รักชาติอะไรเงี้ยแล้วประชาชนแบบบางคนก็แบบใส่กระเป๋าแล้วข้างหลังมีไฟ led อี่ะก็เขียนว่ารักชาติใช้หัวเว่ยอะไรเงี้ยเพื่อให้คนเห็น ทีนี้แบบใครทํามากๆคนนั้นจะดูดีแล้วก็ถ่ายคลิปลงแอปของเขานั่นแหละส่วนจริงๆแล้วในนั้นเนี่ยก็มีคนที่ไม่ใช้หัวเว่ยก็มีเหมือนกันคนที่ใช้ Apple ต่อเพราะนั่นคือคนที่ฉลาดคนที่เขารู้ทันเขารู้อะไรเป็นอะไรคนที่ทํางานปกติคนที่ติดตามข่าวสารแบบจริงจังก็จะรู้ส่วนคนที่โดนหลอกก็คนธรรมดานเนี่ยแหละไม่รู้เรื่องอะไรไวรุ่นหลายคนก็ไม่รู้เรื่องก็ไปทําตามแล้วถ้าใครไม่ทําตามหรือใครกล้าค้านใครต่อต้านเนี่ยก็จะโดนลุมฮนะโดนเล่นงานโดนประนามโดนหาเรื่องหลังจากนั้นตามมาไม่นานหัวเว่ยก็สะดุดขาตัวเอง เรื่องที่ผมเคยเล่าไปก็คือเรื่องของการใช้งานพนักง,งานคนนึงหนักมากแล้วสุดท้ายพนักง,งานคนนี้ไปร้องเรียนก็โดนสั่งติดคุกไปซะงั้นแต่สุดท้ายศาลตัดสินว่าไม่ผิดก็ได้ปล่อยออกมาติดคุกฟรีไปซะงั้นเขาก็ออกมาร้องเรียนฮนะประชาชนก็เห็นเรื่องนี้ประชาชนก็ไม่พอใจหนะักอ,าอ้าวขอเวยทำไมทำแบบนี้ได้ไงประชาชนอุตส่าห์เชียว่าช์าช่วยพลิกกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกคนกลับมาใช้ Apple เหมือนเดิมละตอนนั้นประชาชนเขาก็หลุดพ้นจากตรงนั้นได้เพราะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นแต่ตอนที่ประชาชนร่วมกันต่อว่าขอหวยเนี่ยรัฐ คำไหนที่ต่อว่าหอวเว่ยคำไหนที่เกี่ยวข้องกับการต่อว่าเนี่ยต่อให้ไม่หยาบต่อให้ไม่ต่อว่าแต่เกี่ยวข้องกันเอามาพูดเล่นก็ไม่ได้รัฐบาลบล็อกหมดคุณจะเสิร์ชคำที่แบบต่อว่าหัวเว่ยหรือว่าเกี่ยวกับหัวเว่ยพวกตัวเลขต่างๆตอนนั้นจะมีแบบ996ก็คือแบบพนักง,งานคนนี้ต้องทํางานตั้งแต่9ก้าโมงเช้าถึง3ามทุ่มแล้วก็6วันต่อสัปดาห์ซึ่งนั่นแหละก็คือกรณีของหัวเว่ยที่ผมเคยเล่าไปถ้าอยากฟังรายละเอียดก็ลองไปฟังกันดูทีนี้เรื่องของ H M เรื่องขอองงงงงกกกาาารรทีีี่จนนนนนนไปใใช้แงงนหนัิยยุู ถ้าเราหาข้อมูลอย่างรอบด้านเราดูข้อมูลแบบจริงจังมีการสึร้อมข้อมูลที่มาที่ไปเนี่ยถ้าเราไม่โดนจีนปั่นหัวไม่โดนใช้คําพูดแบบว่าอิจช้ามันอิจช้าอะไรเงี้ยเราจะเห็นข้อมูลอีกหลายอย่างซึ่งทั้งหมดนี้มันก็มีที่มาที่ไป และสหภาพยุโรปเขาก็ร่วมแบนสหภาพยุโรปมี20กว่าประเทศนะฮะมี20แล้วร้อยยีประมาณนั้นประเทศเหล่านี้ไม่พูดอะไรมั่วๆฮะสหภาพยุโรปประกอบด้วยประเทศเจริญเจริญประเทศที่ห่วงชื่อเสียงประเทศที่ส่วนใหญ่จะเป็นกลางนะไม่ไปเข้าข้างบบว่าตัวเองเป็นตะวันตกไม่มีเขาไม่ได้มีแยกแบบนั้นแต่การแยกแบบนั้นเพราะจีนไปพูดแบบนั้นเพราะบล็อกเกอร์จีนเพราะไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกเขาไปพูดแบบนั้นแต่ความจริงแล้วเขามีหลักฐานเขามีที่มาที่ไปไม่งั้นในประเทศนั้นเขาจะไม่เห็นด้วยเขาก็จะค้านีน้ถาาามว่หลักฐคืออะไร คนที่มองเข้าไปอย่างผมมองตอนแรกๆก็เอ้ยมันแปลกจังแล้วสุดท้ายยังมีการลบโพส BCI Better Cotton Initiative ก็มีการลบโพสเหมือนกันผมก็มองว่าอ้าวหรือว่าคุณไปใส่ร้ายเขาแต่ได้ไปหาต้นต่อไปมาสรุปมันมีหลักฐานมีการเปิดเผยมาตั้งนานทั้งรัฐบาลสหรัฐทั้งสมาคมการค้าอเมริกา ทั้ง BCI ก็คือ Better Cotton Initiative Th แล้วก็รวมถึงาภาพยุโรปด้วยเขามีการเปิดมอย่างต่อเนื่องรวมถึงสื่ออีกฮะสื่อ BBC ก็เปิดกันหนัก CNN ก็มีการเปิดหลักฐานมาแต่ไหนแต่ไรเรื่องของอุยกูเรื่องของซินเจียงนะซึ่งตอนนั้น CNN ก็มีการเปิดเผยหลักฐานตัวหนึ่งซึ่งเป็นเอกสารของรัฐบาลจีนในการสั่งสอนคนซินเจียงอุยกูตั้งแต่พอพ่อเขามีลูกเนี่ยเขาก็จะแยกพ่อแยกลูกนะเอาพ่อมาค่ายกักกันมีหลักฐานชัดเจนแล้วก็บอกว่าวิธีสอนลูกเขาต้องสอนยังไงปลูกฝังยังไงให้แบบรักพัก ปลูกฝังพ่อ,อยังไงกักขังพ่อ,อยังไงแล้วก็มีการบังคับห้ามไว้เขา่าเพราะการไว้เขามันจะเหมือนผู้ก่อการร้ายแต่วันออกกลางเพราะว่าตอนออกกลางตอนนั้นก็ช่วงไอซิสใช่ไหมฮะไอซิสก็แบบบังคับว่าห้ามไว้หนวดแต่ต้องไว้เข่าอะไรประมาณนั้นผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าต้องไว้ตรงไหนนะแต่ก็คือไว้เขา่าจีนก็บอกว่าห้ามไว้เขา่า อะไรแบบนั้นแต่ตรงนี้ตรงไอตรงไว้เขาห้ามไว้เขาเพื่อไม่ให้เหมือนกับผู้กอ่อการร้ายเพื่อไม่ให้เกิดกระแสะความกอ่อการร้ายเพื่อให้เกิดแรงรบสู้ในการกอร่อการร้ายเพื่อให้ประเทศเขาไม่โดนแบ่งแยกนั่นแหละจีนคิดอย่างนี้ไงฮะนั่นคือเอกสารของ CNN ทีนี้ข้อมูลของ BBC ก็มีชัดเจนเรื่องของการใช้แรงงานอันนี้ตรงประเด็นเลยฮนะการใช้แรงงานอย่างทารุณถ้าเราไปดูเนี่ยช่วงนั้นมันมีสื่อจีน นานมาละน่าจะ4ีหปีละสื่อจีนเนี่ยดันไปเดินทางลงพื้นที่ไปที่สินเชียงแล้วตอนนั้นมันไม่ได้มีกระแสรเรื่องนี้มานานแล้วถูกไหมฮะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยสักครั้งเพราะมันยังไม่เกิดอ่าตอนนั้นก็ไปสัมภาษณ์เพราะว่าต้องการแรงงานคนในสินเชียงไปช่วยทํางานที่โรงงานอะไรก็ตามที่นี้เริ่มแรกเนี่ยเขาก็ไปตั้งบูธเพื่อให้คนมาสมัครงานแต่ตั้งไปตั้งมาตั้งมานานละก็ไม่มีใครไปสมัครสักทีเขาก็สุดท้ายออกปฏิบัติการเชิงรุกฮะสื่อก็ไปถ่ายนะเนี่ยแหละอันนี้ก็คือ,อ เขาก็ปฏิบัติการเชิงลุกสื่อตามไปไปตามถึงบ้านนะฮะไปเรียกให้ไปทํางานถึงบ้านบังคับเหมือนเป็นการบังคับให้สมัครแต่โอเคคําพูดเขาที่ออกสื่อเขาจะไม่โชว์ให้เห็นได้ชัดเจนคือถ้าเราเห็นอันนึงจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุ19ปีเขาเดินทางหน่วยงานของรัฐบาลจีเนี่ยเดินทางไปถึงที่บ้านของเด็กคนนี้แล้วก็ไปถามเขาว่าเนี่ยมาทํางานไ,ไหม ตรงนี้รหลได้ดีแต่ไม่ได้บอกไลได้เท่าไหร่นะแต่เงินเดือนขั้นต่ำจีนก็6ก0 0็ันก็มีเหมือนกันอันนี้ก็รู้เท่าไหร่ก็บอกว่าไปทํางานกันเด็กคนนี้เนี่ยเด็กหญิงคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่เขาไม่ไปย้ําต่อฮะมีการกดดันต่อไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยอีกไม่นานคุณจะแต่งงานแล้วคุณต้องมีครอบครัวคุณจะอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกจะไปไหมก็ยังบอกไม่ไปแล้วคนคนนี้คนรัฐบาลจีนก็กดดันไปเรื่อยๆกดดันไปเรื่อยๆจนเด็กคนนี้น่ะต้องบอกบอกว่าถ้าคุณเดินไปหนูก็จะไป สุดท้ายเขาก็ไปบอกคนอื่นไปบังคับคนอื่นไปเรื่อยๆืซึ่งสื่อไม่ได้ถ่ายเนี่ยสื่อถ่ายแค่ช่วงที่ดูเหมือนน่ารักสื่อพยายามจะสื่อว่าเนี่ยเราให้งานคนรัฐบาลจีนเนี่ยให้งานคนไปทําเห็นไหมพยายามจะเกี่ยกล่อมให้คนไปทํางานแล้วก็อาจจะพยายามจะสื่อว่าเนี่ยขี้เกียจอะไรแบบนั้นให้มันดูเป็นภาพเสียหายแต่จริงๆพอมีเรื่องนี้เนี่ยคลิปนี้ถูกเปิดโดย BBC นะฮะแล้วสื่อจีนลบทิ้งหมดแล้วเราจะไม่เจอคลิปนี้ในสื่อจีนอีกเลย BBC ก็ไปเก็บมาตรงนั้นจะเห็นได้ชัดตอนนั้นสื่อไม่รู้ไงฮะก็ไปถ่ายแบบนั้นทีนี้มาเป็นหลักฐานชัดเจนว่าคุณไปบังคับเขาให้ไปทํางานจริงๆโดยที่เขาไม่ได้ยินยอมมันก็โยงกลับมาถึงการที่สหภาพยุโรปก,กันที่สหรัฐอเมริกาสมาคมการค้าอเมริกาแบรนด์ต่างๆเขาแบนเพราะอะไรนี่คือเหตุผลฮะการทารณนี่คือหลักฐานชิ้นเดียวเล็ก,ลกๆชิ้นเดียวนะยังมีเยอะแยะมีตั้งค่ายกักกันมีโรงงานที่ชัดเจนแล้ว b b c ก็มีการไปถ่ายถึงที่เลยนะ ถ่ายถึงที่เห็นชัดเจนว่ามีป้อมมีอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วรัฐบาลจีนไม่ให้ถ่ายนะตอนที่ BBC ไปถ่ายนั่งรถไปเนี่ยมีรถตามมาหลายคันนะข้างหลังเนี่ยวิ่งตามมาหลายคันมากกดดันพอลงจากรถถือกล้องไม่ถือเอาลงแล้วก็ลบทิ้งนี่มีคํานึงที่บอกว่าลบทิ้งนะผมฟังภาษาจีนได้เป็นการบังคับให้ลบทิ้งแล้วก็บอกห้ามถ่ายห้ามถ่ายหยุดถ่ายแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณทําถูกคุณกลัวอะไรคุณก็ให้ถ่ายสิฮะโดยถ้าคุณบอกว่าคุณโปร่งใสจริงให้คนเข้าไปตรวจสอบให้นา,นา,า,าปช่ายเย ไม่กล้าหรอกฮะพอนานาชาติจะเข้าไปตรวจสอบก็บอกว่าแทรกแซงเหมือนที่คาที่เขาชอบใช่ไหมคาเหล่านี้คือคําที่ไม่ให้คนอื่นมาเห็นความจริงตัวเองเขาจะชอบใช้คําว่าแทรกแซงเป็นคําที่ตัดปัญหาทุกอย่างเอาเปรียบคนอื่นได้คุณจะเอาเปรียบคนในประเทศยังไงก็ได้สบายละนานาชาติไม่ชอบให้คุณเอาเปรียบคนในประเทศอะไรแบบนั้นคขว่าแทรกแซงตัดปัญหาทุกอย่างนี่คือสิ่งที่จีนไม่ชอบการแทรกแซงทีนี้มันก็โยงมาถึงเรื่องของการที่สาภาพยุโรปแบนทําไมทํใไมถึงต้องมาต่อต้านทําไมนั่นคือเหตุผลไงฮะ ถามว่าตอนแรกเราจะดูเห็นว่าเออสภาพยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยการที่จะมาต่อต้านเขาจะมาแบนฝ่ายจากซินเจียงมันเหมือนไปหาเรื่องคนซินเจียงหรือเปล่าคนซินเจียงเขาก็ทตาม,มาหากินของเขาเนี่ยคุณจะไปตัดอาชีพเขาเหรอนี่คือความจริงไงฮะคนซินเจียงไม่ได้สมัครใจไปทําอาชีพนี้ คนซินเจียงเดิมทีเขามีอาชีพของเขาเหมือนที่จีนไปบังคับเดิมทีตอนที่บังคับเขามีอาชีพของเขาเขาทำอาชีพสุดจริตของเขาดีๆอยู่เลยเขาไม่ได้ค้าขายยาบ้าเขาไม่ได้ทาอะไรผิดแต่ไปบังคับให้เขาทําแบบนั้นนี่คือเหตุผลที่ชัดเจนว่าทําไมต้องทําแบบนี้ทําไมต้องแบนเพื่อให้คนไม่ไปใช้ฝ่ายซินเจียงพอไม่ใช้เกิดอะไรขึ้นรัฐบาลจีนเนี่ยไม่มีเงินเข้าไม่มีไรายได้จากฝ้ายตรงนี้เขาก็จะเลิกใช้งานคนเหล่านี้เองเขาเลิกทําบริษัทฝ้ายโรงงานฝ่ายอดไม่ทําคนงานเหล่านี้ที่ถูกบังคับมากก็ต้อองงลับไปที่มขเขาต่อไปเนนี้ห็มะ นี่ไม่ใช่ว่าไปตัดอาชีพเขานะเขามีอาชีพของเขาอะไรแบบนั้นนี่คือสิ่งที่ชัดเจนมากแล้วทําให้จีนก็ไม่พอใจเพราะนี่คือ,อไรายได้สําคัญของจีนที่ได้มาจากต่างประเทศด้วยได้มาจากมือของคนในประเทศด้วยเงินมันเข้ารัฐบาลฮะเพราะว่ามันต้องเป็นท่อเป็นท่อแต่ต้นทางคือรัฐบาลเนี่ยนี่คือส่วนสําคัญที่ทำให้รัฐบาลจีนต้องออกตัวหนักออกตัวแรงขนาดนี้แต่ทีนี้ก็ยังมีข้อสังเกตอีกครว่า H&M โดนหนักที่สุดนะโดนถอนที่ผมบอกไปโดนถอนกระทั่งแอปสโตร์โดนถอนในไปตู้แมพโดนถอนในร้านค้าอออนนนนนไลนดถนในห้างแต่ Nike ไม่โดนไนกี้ไม่โดนนะฮะไนกี้สบายตรงนี้มันก็มีจุดข้อสงสัยแล้วก็มีข้อวิเคราออกมาว่าทำไมต้องเป็น n i กีอันนี้ผมก็ต้องข้อสังเกตว่าเป็นเพราะ H&M เนี่ยเป็นของสวีเดนพอเป็นของสวีเดนเสร็จสวีเดนไม่ได้มีการค้าขายกับจีนมากนะักอาจจะได้รายได้จากจีนไปเยอะ แล้วก็เรื่องสวีเดนก็ไม่ได้มีอํานาจอะไรตรงนั้นมากอํานาจต่อรองอะไรเยอะต่างกับสารัฐซึ่งไนกี้เป็นของสารัฐทําให้ก็ไม่กล้าทำอะไรเยอะซึ่งเอาจริงๆที่ผมบอกไปว่าบริษัทของสารัฐไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลอยู่แล้วแต่ถ้าบริษัทของสารัฐโดนกลั่นแกล้งโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยสหรัฐพร้อมจะช่วยนะฮะต่างกับจีนบริษัทจีนเนี่ยที่อยู่นอกประเทศโดวยเฉพาะบริษัทข้ามชาติเหล่านี้มีรัฐบาลเบื้องหลังทั้งนั้นผมพูดได้เลยว่าทั้งนั้นบริษัทใหญ่ๆที่เรารู้จักที่ข้ามมานั่น,นะน,นแหละม ก็มีรัฐบาลจีนอยู่เบื้องหลังเช่นกันแต่อย่างสาร่าไม่เหมือนกันถ้าคุณกัดแกล้งคนของเขาโดยที่ไม่มีเหตุผลคุณก็ต้องโดนเล่นอะไรแบบนั้นแต่ถ้าสมมติไนกี้ไปทําอะไรผิดไปใช้แรงงานผิดใช้แรงงานหนักทําผิดกฎหมายเนี่ยเล่นไปเลยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะไม่ยุ่งนะทีนี้ถ้าเอาจริงๆย้อนกลับไปดูภาพลักษณ์ของยี่ห้อเหล่านี้เนี่ย เอาจริงๆยี่ห้อเหล่านี้จะไม่พิมพ์เป็นภาษาออกมาก็ได้จะไม่ประกาศออกมาก็ได้เขาเลิกใช้ไปแบบเนียนๆก็ได้ถ้าเขาฉลาดจริงๆผมว่าเขาไม่ง่วหครับเขาจะเลิกใช้เนียนๆก็ได้แต่ทําไมเขาต้องประกาศเหตุผลที่เขาต้องประกาศก็เพื่อให้จีนเลิกทําแบบนี้ซะเหมือนเป็นการเตือนแต่เป็นการเตือนให้ส่งแรงกับเพื่อให้เขาเลิกทําแต่จีนดันใช้วิธีนี้ในการเล่นเขากับดันใช้ความหวังดีต่อคนซินเจียงเนี่ยมาเล่นงานเขากับโดยใช้ประชาชนในประเทศที่มีพันกว่าล้านคนเป็นเครื่องมือ ซึ่งเป็นวิธีที่จีนชอบใช้ประจาเอาจริงๆที่ผมบอกเขาฉลาดเขาไม่ต้องประกาศเขาเลิกใช้เป็นเนียนๆก็ได้จีนก็ทําอะไรเขาไม่ได,ไได้ไม่มีหลักฐานด้วยเพราะเขาไม่ได้ประกาศอะไรแบบนั้นแต่โอเคตรงนี้ทําให้เราเห็นได้ชัดว่าเขามีจุดประสงค์แบรนด์ยี่ห้อเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่อให้จีนเลิกใช้แรงงานทาสอย่างทารุณทีนี้มันก็เลยกลายเป็นโอกาสของยี่ห้อสินค้าของสัญชาติจีนเองเออกมาผุดออกมาใช้โอกาสนี้เนี่ยพูดให้ตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่มากขึ้นก็คือการบอกว่าประกาศว่าตัวเองเนี่ย จะมาใช้ไฝ่ของสินเจี้ยงจะใช้แบบเต็มที่ไปเลยไม่สนคนอื่นจะสวนกระแสะคนอื่นอะไรแนั้นซึ่งทําให้เขายอดขายทะลุทะลวงมหาศาลเลยนะจีนก็ฉลาดใช้สื่อใช้อะไรคอยปั่นคอยโยงยี่ห้อนี้เข้ามาด้วยทีนี้ยี่ห้อนี้เข้ามาเสร็จก็เหมือนเดิมอะรายได้มันก็เข้ารัฐบาลจีนรัฐบาลจีนก็อยู่เบื้องหลังยี่ห้อเหล่านี้อยู่แล้วแต่ยี่ห้อนี้เป็นของจีนซึ่งผมมองว่ามันดูไม่โอเคอะถ้าผมผมไม่มีวันซื้อแน่นอน จะเข้าไทยเหลือบาทเดียวผมก็ไม่ซื้อนะเพราะโลโก้มันดูแปลกๆสุดท้ายก็ยังดูก๊อปอยู่ดีดูก๊อปไปอยู่ดีแต่ผมคิดว่าคนจีนซื้อเพราะจำใจต้องซื้อแหละหรือไม่ก็ซื้อเพราะแบบโดนปลุกฝังเรื่องความรักชาติเอาจริงคนจีนที่รักชาติจริงๆก็มีฮนะหรือคนที่รักชาติเพราะโดนปลุกฝังก็มีฝังหัวไปผิดๆบางคนรักชาติเพราะจำใจนะนักธุรกิจจีนที่มาในไทยตอนนั้น,นตั้งแต่เมื่อสมัยย0ปีก่อนเนะี่ยรักชาติเพราะต้องจำใจต้องรักเพราะว่ามีพระคุณมีผลประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะคนที่นําเข้าของจากจีนมาขายในช่วง10 2 0ปีก่อนหลายหลายคนรวยเพราะแค่นําเข้ามาขายแค่นั้นจริงๆแต่แน่นอนนาเข้ามันก็เพราะรัฐบาลจีนเขามองแบบนั้นไงฮะเขามองว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเป็นคนทําให้เขามีรายได้ทําให้เขานําเข้ามาขายได้แต่เขาลืมมองไปว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนซื้อนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดมากนะฮะอยู่ไทยทันที่หลรักไทยแต่ตอนเขาอยู่ไทยเขาบอกเขารักจีนนักธุรกิจหลายคนผมมองแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคจริงๆเพราะคนไทยซื้อปลายทางไม่ใช่เพราะคุณนําเข้าถ้าคุณนําเข้าคุณไป คุณไม่ขายให้ใครคุณจะอยู่ยังไงคุณก็เหมือนเสียตังค์ให้คนจีนซะง,งั้นแต่ถ้าคุณกลับมองภาพแบบนั้นน่ะแต่โอเคสุดท้ายคนจีนก็ยังจะใช้อยู่ดีแหละเชื่อเหรอแบรนด์ได้ไม่นานเดี๋ยวก,ก็กลับมาใช้เพราะคนจีนก็ยังคงชอบแบรนด์เหล่านี้เพราะรู้ว่ายี่ห้อเหล่านี้มีคุณภาพจริงๆยังไม่ค่อยไว้ใจยี่ห้อตัวเองอยู่แล้วคนจีนหลายๆคนก็ไม่ใชไว้ใจยี่ห้อตัวเองถ้ามีตังค์ก็คงจะซื้อแบรนด์เนมอยู่แล้วแหละและทุกอย่างมันมาพร้อมกันจนผิดปกติแน่นอนต้องมีรัฐบาลจีนอยู่เบื ผมก็เข้าใจแหละว่าโลกนี้มีดีต้องมีชั่วมีสหรัฐอเมริกาก็ต้องมีจีนฮะถ้าไม่มีจีนเนี่ยโลกนี้มันจะไม่สมดุลโลกนี้มันจะดูแบบมันไม่ใช่โลกแล้วอะ่ะเหมือนที่ผมเคยคิดอะ่ะถ้าชีวิตผมรวยทุกวันนี้ผมมีรวยเป็นร้อยล้านหรือพันล้านผมจะมองว่าชีวิตผมไร้ค่าผมไม่ต้องปีนป่ายอะไรแล้วผมเกิดมาทําไมผมมานั่งใช้ตังค์อย่างนั้นหรอมันดูไร้ค่าลองนึกภาพถ้าตัวเองรวยมากเนี่ยใช้จนไม่รู้จะใช้กับอะไรแล้วอะ่ะชีวิตน่าเบื่อมากผมก็เลยคิดว่าเออชีวิตแบบเนี้ยดีแล้วเอาเป็นกลาง เราหาตังค์ได้เราก็ใช้ได้แล้วก็มีลำบากบ้างมันถึงจะเรียกว่าเป็นชีวิตมนุษย์ไม่งนั้นมันสบายเกินไปมันก็จะไม่สมดุลเหมือนกัน,นะฮะโลกนี้มีสารนริกามีตะวันตกมีโลกเสรีก็ต้องมีโลกชั่วร้ายอะไรแบบนั้นก็เปรียบเสมือนรัฐสภาไทยนะฮะถ้าไม่มีปารีนารัฐสภาก็คงเงียบไปเยอะคงเหงาไปเยอะอันนี้หยอกเล่นเฉยๆสุดท้ายเนี่ยถ้าบางคนยังไม่เชื่อว่าเรื่องราวของซินเจียงอุยกูมีจริงการกักขัง การเข้าไขกับการบังคับการใส่กุญแจมือหรือการขังนวงหนีวนวไว้ก็ตามคิดว่าไม่มีจริงเนี่ยผมแนะนําให้ไปเสิร์ชชื่อชื่อหนึ่งฮะผมขึ้นให้ฮะไปเสิร์ชแล้วก็ไปดูข้อมูลฮะอาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ค่อยๆศึกษาไปจะได้รู้ว่ามันมีจริงผมว่าฉบับภาษาไทยอาจจะมีก็ลองไปเสิร์ชดูอาจจะมีหรือไม่มีผมไม่รู้นะคนคนนี้ก็คือคนที่จีนกักขงังแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็ใส่กุญแจมืออยู่อยู่ในห้องขังห้องหนึ่ง เขาก็เลยถ่ายคลิปส่งให้พ่อแม่เขาซึ่งพ่อแม่เขาอยู่ที่ยุโรปแล้วพ่อแม่เขาก็เลยเปิดเผยกับสื่อมีเรื่องนี้สื้อเอามาเปิดแล้วคลิปนี้ลองไปดูได้ซึ่งคนคนนี้เขาก็ถือคลิปถือโทรศัพท์เนี่ยถ่ายไปรอบๆซึ่งข้างนอกเนี่ยราจะเห็นว่าเป็นค่ายกักกันในประเทศจีนชัดเจนนะฮะรอบนี้คลิปนี้ไม่ต้องตัดเติมแต่งอะไรทั้งนั้นมีการใส่กุญแจมือไว้ในห้องซึ่งก็อยู่ในซินเจียงนั่นแหละทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ